ทายบอลมาแล้วจ้า เทยทายบอลวันที่ 5 สิงหาคมคืนนี้นะ ยกมา 4 คู่เช่นเคย มีทั้งสูงทั้งต่ำนะทุกคน มีคู่ไหนบ้างมาดูกัน คู่แรกเป็นคู่ของเบอร์มิงแฮมแล้วก็ฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์คู่ที่ 2 เป็นคู่ของกอยเทอร์แล้วก็คาสลูเอสซีนะ คู่ที่ 3 เป็นคู่ของชาร์ปเฮาซันแล้วก็วิลจ้า คู่สุดท้ายเนี่ยเป็นคู่ของคลับบูสแล้วก็ซูเต้วาเลเกมนะ มาดูว่าคู่ไหนสูงคู่ไหนต่ำบ้าง คู่แรกเนี่ยเป็นคู่ของเบอร์มิงแฮมแล้วก็ฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะ คู่นี้จากอังกฤษแชมเปี้ยนชิพ เตะกันตอน 1:45 นะจ๊ะทุกคน คู่นี้เนี่ยเบอร์มิงแฮมเป็นเจ้าบ้านนะเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์ สถิติโดยรวมของเจ้าบ้านเนี่ย10 นัดล่าสุดที่ลงเล่นกับทุกรายการนะจ๊ะ เป็นการชนะเสมอชนะ 1 นัดเสมอ 5 แล้วก็แพ้ 4 เกมด้วยกัน ตามสถิติในตารางเลย ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ดูก็ แพ้ 40% นะ เสมอ 50% แล้วก็ชนะ 10% นัดล่าสุดที่ลงเล่นเนี่ยเบอร์มิงแฮมเป็นการ เสมอมานะกับลูตันทาวน์นะ ไม่มีสกอร์เลย 0-0 สถิติการลงเล่นส่วนใหญ่ที่ทำประตูได้แล้วก็ โดนทำประตูเนี่ยก็ส่วนใหญ่สกอร์ออกมาจะเป็นสกอร์ ทั้งสูงทั้งต่ำมีปนๆกันไปนะ มาดูทางฝั่งทีมเยือนฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะจ๊ะ ก็ 10 รายการที่ลงเล่นนัดล่าสุดนะ เป็นการชนะ 4 เกมเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 4 เกมด้วยกันนะทุกคน ก็ถือว่าทรงดีกว่านั่นเองทรงดีกว่าเจ้าบ้านแหละ แต่การลงเล่นนัดล่าสุดเนี่ยเป็นการแพ้มานะทุกคน แพ้เบิร์นลีย์ 0-1 ผลสกอร์การเล่นส่วนใหญ่ที่ออกมาก็ส่วนใหญ่จะเป็นต่ำนะเท่าที่ดู จากในตารางก็เห็นได้ว่าเป็นต่ำนะทุกคน แต่ว่าสกอร์ ที่บอกหมายถึงนี่ก็คือแบบทั้งโดนทำประตูแล้วก็ได้ประตูนะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นต่ำ ความได้เปรียบเสียเปรียบของคู่นี้ก็ฮัตเตอร์ฟิลด์ทาวน์เนี่ยโดยทรงแล้วก็คืออัตราการชนะเนี่ย 40% อัตราการชนะมากกว่าเห็นได้ชัดเลย แล้วก็ส่วนเบอร์มิงแฮมเนี่ยได้เปรียบตรงที่เล่นในบ้าน แต่อัตราการชนะต่ำนะ 10% จากการลงเล่นทุกรายการมาเนี่ย ก็จริงๆแล้วคู่นี้ เว็บเปิดมาที่ 2-2.5 ลูกแต่เราเชียร์สูงนะสำหรับคู่นี้เราคิดว่า คู่นี้น่าจะทำประตูได้อยู่แล้ว ในส่วนของการเลือกเชียร์ทีมเนี่ยเราคิดว่าก็ไม่ได้โดดจากกันมากนักนะ แต่เราก็แอบเชียร์นิดนึงฮัตเตอร์ฟิลด์ทาวอาจจะแบบบุกมาเก็บ3แต้มได้ในคืนนี้นะจ๊ะ ลองไปลุ้นกันดูคู่นี้เราเชียร์สูงจ้า มาดูคู่ที่2กัน คู่ที่2เนี่ยเป็นคู่ของกอยเทอร์แล้วก็คาสลูเอสซีนะ คู่นี้เรายกมาจากเยอรมันบุนเดสลีกานะเตะกันตอน 5 ทุ่มครึ่ง เจ้าบ้านกอยเทอร์เนี่ยเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของ คาสลูเอสซีนะสถิติของเจ้าบ้านเนี่ย10 นัดล่าสุดจากการลงเล่นทุกรายการเนี่ยก็เป็นการ เสมอ4แพ้6แล้วก็ยังไม่ชนะใครมาเลยนะจาก10นัดที่ลงเล่นล่าสุด ถือว่าการเล่นก็ตามสภาพเลย <laughs> ไม่ได้ดีเลยนะไม่ได้โดดเด่นเลยเพราะว่ายังไม่ชนะเลยจาก10เกมล่าสุด เปอร์เซ็นต์การชนะเป็น0นะจ๊ะแล้วก็แพ้ไปเนี่ย 60% นะแล้วก็เสมอ 40% ส่วนทางด้านทีมเยือนสกอร์ของเจ้าบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ที่ออกมานะทั้งการทำประตูแล้วก็ โดนทำประตูเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งสูงทั้งต่ำปนกันไปนะจากที่เห็นในตารางเลยจ้ะ ส่วนทีมเยือนอย่างคาสลูเอสซีเนี่ย10นัดที่ลงเล่นล่าสุด จากทุกรายการเนี่ย เป็นการชนะ1เกมเสมอ3แล้วก็แพ้ถึง6เกมด้วยกันนะถามว่าต่างกันไหมก็ไม่ได้ต่างกันเยอะมากนะอัตราการชนะเพิ่มขึ้นมาแค่ 10% นะจากเจ้าบ้าน การเสมอ 30% แล้วก็การแพ้ 60% สองทีมนี้เจอกันก็ส่งๆพอกันเลยนะมาเจอกันคืนนี้ แต่การลงเล่นนัดล่าสุดของทีมเยือนอย่างคาสลูเอสซีเนี่ย เป็นการลงเล่นแล้วก็ชนะมานะด้วยการทำประตูไปถึง8ประตูต่อ0ถือว่าดีนะอันนี้ก็คือแบบกำลังใจคงแน่นมากนะคือชนะนัดเดียวจาก10นัดเนี่ยแต่ว่าทำประตูได้ถึง8ประตูนะทุกคน จากที่เห็นในตารางเห็นชัดเจนเลย สำหรับคู่นี้เนี่ยเว็บเปิดมาที่3ลูกเท่านั้นนะทุกคนเราเชียร์สูงนะจ๊ะเราคิดว่าน่าจะแบบมีสกอร์แหละเราแหละก็น่าจะมี ผลสกอร์ของทีมเยือนเนี่ยส่วนใหญ่ทั้งที่ทำประตูได้แล้วก็โดนทำประตูเนี่ยส่วนใหญ่สกอร์มาสูง สูงเกือบ ทุกนัดเลยอ่ะ คู่นี้เราเชียร์สูงนะจ๊ะลองไปตามกันดูจ้ะเว็บเปิดแค่3ลูกนะแต่ว่าเราคิดว่าน่าจะมีมากกว่า3ลูกแหละแต่ในส่วนของการเชียร์ทีมเนี่ยเลือกเชียร์ได้เลยเราคิดว่าไม่น่าต่างกันแต่ว่า ในส่วนของสกอร์เราคิดว่ามีสกอร์ ลองตามกันดูนะจ๊ะมาดูคู่ที่3จ้า คู่ที่3เป็นคู่ของซาฟเฮาซันแล้วก็วิวนะจ๊ะคู่นี้จากสวิตเซอร์แลนด์ซาเลนลีกนะคู่นี้เตะกันตอนเที่ยงคืนครึ่ง เจ้าบ้าน ซาฟเฮาเซนเนี่ย เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของวิวนะ สถิติของเจ้าบ้าน10นัดล่าสุดเนี่ยเป็นการชนะ4นะเสมอ1แล้วก็แพ้5เกมด้วยกัน ถือว่ากลางๆนะทุกคนก็ไม่ได้โดดเด่นมากแต่ก็ไม่ได้แย่นั่นเอง นัดล่าสุดที่ลงเล่นมาเนี่ยชาวเฮาเซนเอาชนะ เนอชาแตลซามักมาได้นะทุกคน2-0ก็ถือว่ากำลังใจก็ค่อนข้างดีอยู่ สำหรับเจ้าบ้านนะ สกอร์ที่ออกมาส่วนใหญ่ ของการเล่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสกอร์สูง จากใน สถิติเห็นได้ชัดเลยว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นออกมาเป็นสกอร์สูงนะจากการลงเล่นทั้งได้ทำประตูและการโดนทำประตู ส่วนทีมเยือนอย่างวิวเนี่ย สถิติ10เกมหลังสุดจากทุกรายการนะก็เป็นการชนะ3เกมเสมอ2เกมแล้วก็แพ้5เกมด้วยกัน เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ชนะอยู่ที่ 30% นะ สำหรับการลงเล่น ก็น้อยกว่าเจ้าบ้านนิดนึงเจ้าบ้านเนี่ยอัตราการชนะ อยู่ที่ประมาณ 40% จาก10นัดล่าสุดแต่การลงเล่นของวิวนัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นการชนะมาเช่นกันนะพอกับเจ้าบ้านเลยทำไปได้2-0นะชนะวาดุสมา สกอร์ส่วนใหญ่ที่ออกมาจากการลงเล่นทั้ง10นัดเนี่ยก็ ส่วนใหญ่เป็นสูงนะทุกคนดูจากสายตาแล้วก็เป็นสูงก็จากคู่นี้นะเราคิดว่าในมุมของทรงของทีมแล้วก็การเล่นเนี่ยเราคิดว่าไม่ได้ต่างกันมากนะเฉือน ในเว็บเนี่ยคู่นี้เปิดมาที่3ลูกเท่านั้นทุกคนแต่ว่าเราคิดว่าไม่น่าจะถึง เราคิดว่าคู่นี้น่าจะแบบเฉือนๆกันไปน่าจะแบบสกอร์ไม่น่าเยอะมากน่าจะแบบออกมา1-1ประมาณนี้เพราะว่าดูจากทรงการเล่นแล้วก็ อัตราการชนะของทีมก็ไม่ได้ต่างกันมากนักแล้วก็ อาจจะมีซาฟเฮาเซนที่อาจจะได้เปรียบนิดนึงในการเล่นในบ้านนะ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าบ้านนั่นเองแล้วก็อัตราการชนะสูงกว่า 40% แต่เลือกทีมเล่นเนี่ยก็ลองเลือกกันเองนะลองเลือกกันดูว่าเชียร์คู่ไหนแต่ว่าด้วยรูปสกอร์เราคิดว่าไม่น่าจะเยอะมากนะคิดว่าไม่น่าจะเกิน3ลูกอยู่แล้วแหละ ลองตามมาดูคู่นี้เราเชียร์ต่ำนะจ๊ะ มาดูคู่สุดท้ายกันเลย คู่สุดท้ายนี้เป็นคู่ของขับบูสและก็ซูเต้วาเลเกมนะ คู่นี้เนี่ยจากเบลเยียมดิวิชั่น1เตะกันตอน 1:45 น.สถิติเหรอ สถิติการลงเล่นของเจ้าบ้าน สถิติของเจ้าบ้านถือว่าดีนะการลงเล่น กับทุกรายการ10นัดล่าสุดเนี่ย เป็นการชนะ6เสมอ2แล้วก็แพ้2เกมด้วยกันนะอัตราการชนะอยู่ที่ 60% นะแล้วก็เสมอ 20% แพ้ 20% แต่การลงเล่นครั้งล่าสุดมาเนี่ยนัดล่าสุดเนี่ยเป็นการแพ้มาแพ้กับ AS U8 นะ 2-1 ผลสกอร์ของการลงเล่น10นัดล่าสุดก็มีทั้งสูงทั้งต่ำนะทุกคนก็จากที่เห็นเลย ส่วนทีมเยือนอย่างซูเต้วาเลเกมเนี่ย10นัดล่าสุด เป็นการชนะ3เสมอ2แล้วก็แพ้5เกมด้วยกันนะ อัตราการชนะอยู่ที่ 30% เสมอ 20% แล้วก็แพ้อยู่ที่ 50% การลงเล่นนัดล่าสุดเนี่ยเจอกับรอยัลอันเวิร์นะคู่นี้ก็แต่ว่าแพ้มาเหมือนกันก็แต่ว่าแพ้ไม่ดีมากแค่ 1-0 0-1 นะจ๊ะ ความได้เปรียบเสียเปรียบเทียบกันระหว่าง2ทีมนี้ก็ น่าจะเป็นเจ้าบ้านแหละเพราะว่าเจ้าบ้านอัตราการชนะ 60% นะอัตราการชนะเยอะกว่าแล้วก็อีกอย่างเล่นในบ้านด้วยนะก็อาจจะได้เปรียบกว่านะครับคู่นี้เนี่ยในเว็บเปิดมาที่2ขอโทษนะ 3.5 ลูกแต่เราคิดว่าไม่น่าจะถึงนะไม่น่าถึง3ลูก อย่างมากเจ้าบ้านก็น่าจะแบบเฉือนไป2ลูกอะไรอย่างเงี้ยลองตามกันดูนะจ๊ะคู่นี้เราเชียร์ต่ำนะ สำหรับคู่นี้ก็ความได้เปรียบก็น่าจะเป็นเจ้าบ้านที่บอกก็คือคลับบูสนั่นเอง มาสรุปให้ฟังกันทั้ง4คู่ว่าคู่ไหนยังไงนะจ๊ะ คู่ของเบอร์มิงแฮมกับฮัตเตอร์ฟิลด์ทาวน์เนี่ยคู่นี้เนี่ยเว็บเปิดมาที่ 2-2.5 ลูกนะทุกคนเราเชียร์สูงนะจ๊ะลองไปตามดูนะ คู่ที่2เนี่ยเป็นคู่ของกอยเทอร์แล้วก็คาสลูเอสซีนะคู่นี้เว็บเปิดมาที่3ลูก ก็เชียร์สูงเช่นกันจ้าลองไปตามดูคู่ที่3เป็นคู่ของชาวพาวเซนแล้วก็วิวนะคู่นี้เว็บเปิดมาที่3ลูกเราเชียร์ต่ำนะจ๊ะเฉือนๆคู่นี้แบบสูสีกันไม่น่าจะแบบมีสกอร์เยอะคู่สุดท้ายเนี่ยเป็นคู่ของคลับบุสแล้วก็ซูเต้วาเลเกมนะคู่นี้เว็บเปิดมาที่ 3.5 ลูกก็เชียร์ต่ำจ้า ไม่น่าจะเกิน3ลูกแน่นอน ลองไปตามกันดูนะจ๊ะทั้ง4คู่เลย ใครชอบคู่ไหนเชียร์คู่ไหนก็ ลองเลือกดูลองตามดูนะ เป็นทั้ง4คู่เนี่ยมาจากคนละแบบลีกกัน ลองเลือกมาให้ทายกันดูนะใครชอบคู่ไหนใครอยากให้เชียร์คู่ไหนก็ ทักมาคุยกันได้นะทักคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามเทยทายบอล ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วเดี๋ยวทำคลิปดีๆมาอีกแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเข้าหรือไม่เข้าเข้ากี่คู่ยังไงนะ ฝากกดติดตามด้วยขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามในคลิปนี้นะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากคนสวัสดีจ้า